สวัสดีทุกคนวันนี้วันอังคารนะ รู้ได้ไงก็รู้จักสีเสื้อและแม่ก็มาแล้ว <laughs> แล้วเกี่ยวอะไรกับแม่วันนี้ก็คือเราจะ มาทำคลิปนี้ซึ่งเราเคยทำคลิปนี้ไปใน EP 1แล้วก็คือพลึกว่างนะ เราพลึกว่างเนี่ยเราจะแยกรายการออกมาอีกทีเป็นรายการเที่ยว ท่องโลกทิพย์นะ <laughs> โอเคนะ ก็คือรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่ไปเที่ยวทิพย์ ตามชื่อนะทุกคนแต่ที่เราจับกล้องมาถ่ายเนี่ยเนื่องจากว่าเราอยากไปเที่ยวสถานที่อะไรมากๆ แต่ว่าเราก็แบบกลัวด้วยสถานการณ์โควิดด้วยสถานการณ์น้ำท่วมด้วยเราก็เลยไม่ได้ไปสักทีแล้วก็เลย เราบอกมาในคลิปก่อนๆแล้ว คือเราอยากไปที่อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนที่จะเอาวันมาเล่าสู่กันฟังและคลิปนี้จะไม่มีสาระใดๆทั้งสิ้นนะคือเราจะมาเที่ยวเฉยๆแต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ คนที่เข้าผ่านเข้ามาดูก็ subscribe ด้วย <laughs> โอเค ท่องโลกทิพย์ EP 1อยุธยาโอเคนะทุกคน แล้วเราก็จะมาเที่ยวกันเลย แบบอาจจะมีสาระ นิดนึงมั้งหรือก็อาจจะสนุกด้วยโอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยว่า เที่ยวมันจะสนุกไหมโอเค ไป และแน่นอนว่าเราจะต้องไปเที่ยว เราก็ต้องมีการวางแผนเที่ยว เราจะต้องเตรียมของไปค้างคืน ถึงเราจะเที่ยวในนี้แต่เราก็ต้องมีการเตรียมตัวแม่ เพราะฉะนั้นอยุธยาเป็นจังหวัดที่ร้อนมาก เพราะฉะนั้นแว่นกันแดดกับหมวกเป็นสิ่งที่สำคัญ
คืออะไร
พร้อมเดินทาง <laughs> มันเหมือนคนแบบอุ้ยมันสายลับอะถ้าเกิดหมวกดำนี่ก็คือเหมือนแบบ เหมือนในมืดอะในมืดสายลับที่ก็ <laughs> ถอดเถอะ นี่เข้าเรื่องกันเลย โอเค อย่างที่บอกมันก็จะต้องมีการแบบวางแผนนิดนึง แต่ว่าเราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วใน Google Map สถานที่ของคุณ นี่ไงทริปอยุธยา นี่ทริปอยุธยาคืออย่างที่บอกนะ แต่ว่าบางคนอาจจะเพิ่งมาดูแล้วแบบ เอ้ย อะไรอะไรอยุธยาอยุธยาไปง่ายจะตัดคือเราหาโอกาสมาหลายรอบแล้ว แต่เราก็พยายามเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยกว่าแบบพ่อแม่เขาจะลูกก็อยากไปเนาะเราก็เพิ่งได้มาเก็บเงินนะแล้วก็ โควิดมาอีกน้ำท่วมมาอีกก็คนที่น้ำท่วมที่อยุธยาแล้วก็ให้กำลังใจกันละกันนะจ๊ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าเวลาเขาจะไปวัดแรกกันนะถนนสายเอเชียเขาน่าจะไปที่วัดใหญ่ใช่ไหมแบบเดิมนะเราจะใช้ Street View มาแม่ไปเที่ยวด้วยกันเหรอ แต่เอาจริงๆหิวข้าวกลางวันแล้ว เห็นตัว Street View ก็คือตัวตรงนี้เห็นป่ะไม่เห็นเพราะมันอยู่นอกจอ นี่เดี๋ยวเราจะลากขึ้นมาให้ดูเห็นไหมเวลาลากขึ้นมาก็คือมันจะเป็นตัวคน นี่แหละคือตัว Street View เหมือนโยนเราไปในสถานที่นึงอ่ะ ก็คือเราเวลาเขาจะดูกันมันจะมีจุดแลนด์มาร์คก็คือ JD ใช่ไหม โอเคแต่ทริปนี้ค่อนข้างจะเป็นทริปไหว้พระเก้าวัดนะที่เราจัดเอาไว้อ่ะ หันไปทางเจดีย์แล้วก็ไหว้ <laughs> คือให้ความรู้นิดนึงคือตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่เขาแบบที่พบพระชัยมงคลคาถา สวัสดีแบตกล้องใหม่ โอเคนะ โอ้ ก็จะเป็นพวกเสานะแต่ว่าเวลาไปยืนใกล้จริงๆเราก็มีความแอบกลัวนิดนึงว่าโอ้จะล้มมาไหมซึ่งนี่ก็คือพระพุทธรูปนะ หรือว่าจะจบคลิปแค่นี้ดี เราไปวัดสุดท้ายแล้วกันนะที่เราคุ้นเคยแล้วก็เราก็จะปิดคลิปเลยนะเราก็ไม่ได้จะมาอันนี้ขนาดนั้นนะคอยก่อนที่เราจะไปในสถานที่จริงแล้วเราก็จะไปถ่ายคลิป Vlog ไหว้พระเก้าวัดที่อยุธยาให้ทุกคนดูแน่นอนเพราะว่าคือตอนเด็กอะเราเคยไปเพราะว่าพ่อกับแม่ทำงานที่นั่นเราแบบเราอยากไปอีกรอบไง มันแบบมันเหมือนเป็นความทรงจำที่ค้างอยู่เหมือนแบบแม่เคยบอกว่าจะเคยพาไปอีกครั้งแต่ว่าแบบ ก็ไม่ได้ไปประมาณนั้น นี่วัดท่ากาหลอง เป็นวัดที่นักมวยชื่อดังในสมัยกรุงศรีมานะก็คือมาต่อยที่นี่นะหรือมาฝึกนี่แหละก็คือ นายขนมต้มนะโอเค วัดนี้ก็จะขึ้นชื่อเรื่องความแบบอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วห้องน้ำที่สะอาดโคตรๆสำหรับห้องน้ำวัดนะ สะอาดกว่าห้องน้ำปั๊มซะด้วยซ้ำนะบางทีอ่ะโอเค คือใครที่มาดูแล้วก็มาดูคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคือเรามาเที่ยวเนี่ยก็คือเรามีความสุขด้วยและหวังว่าเราจะมอบความสุขให้คนดูด้วยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแล้วบางคนอาจจะเบื่อแล้วก็ขอโทษด้วยแล้วก็ขอบคุณด้วยที่ดูกันมาจนจบคลิปนะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรากันด้วยนะครับก็คือ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปละ โอเค บาย